หัวข้อแรกเรามาดูก่อนว่าอัตราผลตอบแทนการลงทุนเนี่ยหรือที่เรียกว่า rate of return เนี่ย ชื่อย่อว่า ROR นะครับ ROR เวลาเราคุยกันในมุมของการลงทุนเนี่ยเขาจะพูดเนี่ย ROR เท่ากับเท่าไหร่นะครับก็คือ rate of return เท่ากับเท่าไหร่ ซึ่งมันก็หมายถึงว่าอัตราผลตอบแทนการลงทุนนะมันมีความหมายอย่างไรแล้วมีประโยชน์อย่างไรนะครับในการเปรียบเทียบกับโครงการในที่เราเรียนมาก่อนๆเนี่ยเราเปรียบเทียบโครงการ2โครงการนะครับว่าโครงการไหนน่าลงทุนมากกว่ากัน โดยการที่ทำให้เป็นมูลค่าเทียบเท่าปัจจุบัน หรือมูลค่าเทียบเท่ารายปีสุทธิใช่ไหมคือหาว่าเปรียบทำให้เงินเนี่ยเป็นอยู่ณเวลาเดียวกันนะครับของทั้งสองโครงการแล้วก็มาเปรียบเทียบกันไอ้การเปรียบเทียบวิธีนี้มันมีข้อดีคือทำให้เราทราบประมาณการเม็ดเงินเทียบเท่าสำหรับการลงทุน สมมติเรา เทียบให้เป็นใช้มูลค่าเทียบเท่าปัจจุบัน เราก็จะรู้เลยว่าในตอนตั้งต้นเนี่ยเทียบค่าใช้จ่ายตลอดโครงการมาเนี่ยมันมี เงินทุนเทียบเท่าปัจจุบันเนี่ยเป็นเงินเท่าไหร่นะครับผู้ประกอบการผู้ลงทุนก็จะเข้าใจได้ว่าเราต้องเตรียมเม็ดเงินเท่าไหร่แล้วโครงการไหนแพงกว่ากัน หรือถูกกว่ากันนะครับหรือ ทำให้เราสามารถที่จะเตรียมการในการวางแผนได้นะครับในการวางแผนเตรียมเม็ดเงินเตรียมจำนวนเงินเงินทุนไว้สำรองไว้ได้นะครับ แต่ว่าไอการ ที่เทียบระหว่างโครงการโดยใช้มูลค่าเทียบเท่าปัจจุบัน แล้วก็มีมูลค่าเทียบเท่ารายปีสุทธิเนี่ยมันไม่ได้แสดงถึงว่ามันมีผลตอบแทนตามเกณฑ์ที่เราคาดหวังไว้หรือเปล่านะครับ อย่างเช่นผมบอกว่าผมต้องการที่จะลงทุนเนี่ยผมมีความคาดหวังว่าอัตราผลตอบแทนเนี่ยต้องสูงกว่า 4% นะครับ คือบางทีเราเอาไปเงินไปลงทุนไปฝากแบงก์เนี่ยก็ได้ 1% ใช่ไหมไปลงทุนซื้อหุ้น เราก็คาดหวังว่าเราจะได้ 4% เพราะฉะนั้นการตัดสินใจลงทุนเนี่ยเราก็เทียบกับเกณฑ์คาดหวังของเราเองแหละว่าอ๋อเราอยากจะได้กี่เปอร์เซ็นต์เป็นอย่างน้อยนะครับ เราถึงคุ้มที่จะทำโครงการนั้นๆนะครับ ผู้ประกอบการเขาก็จะมีค่าตัวเลขเนี่ยอยู่ในใจอยู่ หรือนักลงทุนเนี่ยมีค่าตัวเลขนี้อยู่ในใจอยู่ เขาก็เลยอยากจะรู้ว่าไอ้แผนการลงทุนที่เราจะตัดสินใจเนี่ยมันมีค่ามากหรือน้อยกว่าไอ้เกณฑ์ที่เราคาดหวังไว้นะครับดังนั้นคนก็ต้องใช้ ตัวเลขที่เรียกว่าเป็นอัตรา ผลตอบแทนการลงทุนนะครับดังนั้นมันก็คือว่าอัตราผลตอบแทนที่ว่าพอเรารู้ว่าเราลงทุนเท่านี้ เราต้องใช้จ่ายอีกแต่ละปีเป็นเงินเท่าไหร่ แล้วคาดว่าจะมีรายรับเข้ามาเท่าไหร่นะครับ มันก็คือว่าเอามาคำนวณกลับเป็นอัตราดอกเบี้ยนะครับ หรือเป็นอัตราผลประโยชน์ที่คาดหวังนะครับคำนวณกลับออกมานะครับอันนี้เราจะทำการย้อนกลับกับการคำนวณ เทียบกับบทก่อนๆนะครับบทก่อนๆเรารู้ดอกเบี้ยเรารู้จำนวนปีนะครับเราก็คำนวณไปว่ามันจะได้เงินเท่าไหร่หรือคิดเป็นอัตรา มูลค่าเทียบเท่าปัจจุบันหรือเทียบเท่ารายปีเท่าไหร่นะครับแต่นี้เราจะคิดกลับย้อนมาที่ดอกเบี้ยนะครับ โดยที่อัตราผลตอบแทนการลงทุนเนี่ยมันก็มีชื่อหลายชื่อนะครับอย่างเช่นชื่อที่มาตรฐานเลยก็คือ return rate of return นะครับหรือ ROR หรือบางที่นิยมกันก็คือ internal rate of return หรืออัตราผลตอบแทนภายในนะครับคือ IRR ก็เป็นคำที่ใช้พูดกันนะครับหรือ return of investment หรือการผลตอบแทนของการลงทุนนะครับ return ก็คือผลตอบแทน return of investment นะครับคือผลตอบแทนการลงทุนนะครับหรือ break even rate of return ก็คือ อัตราผลตอบแทน rate of return ที่ break even คือเท่าทุนกันนะครับเดี๋ยวมาดูความหมายว่าทำไมถึงเรียกว่า break even คือเท่ากันสมดุลกันนะครับแล้วก็ profitability index ก็คือว่าค่าดัชนีชี้วัด ผลกำไรนะครับผลตอบแทนที่เกิดขึ้นก็คือเป็นตัวที่ชี้ว่าไอโครงการการลงทุนเนี่ยมีอัตราผลตอบแทนกี่เปอร์เซ็นต์นะครับงั้นไอพอเราได้ค่าตรงนี้เนี่ยเขาจะเอามาเทียบกับอะไรเขาจะมาเทียบกับว่าเป็นค่าความคุ้มค่าตามเกณฑ์ต่างๆเช่นบางทีเราอาจจะตั้งเกณฑ์ว่าการลงทุนระหว่างโครงการมีลักษณะการไหลของเงินนะครับรายรับรายจ่ายต่างกันอย่างไรนะครับก็ เป็นการเปรียบเทียบระหว่างโครงการก็ได้โครงการนี้อาจจะมีผลตอบแทนเท่านี้อีกโครงการหนึ่งมีอัตราผลตอบแทนเท่านี้แล้วก็เทียบความคุ้มค่าในการลงทุนได้นะครับหรือเป็นการเทียบกับอัตราดอกเบี้ยเงินฝากหรือเงินให้กู้มาตรฐานอย่างเช่นเราจะลงทุนปรับปรุงเครื่องจักรกับอีกอันนึงเราเอาเงินเนี่ยไปปล่อยให้เขากู้ดีกว่านะครับถ้าไปปล่อยให้กู้ได้อัตราดอกเบี้ย 4% แต่ลงทุนเครื่องจักรมีอัตราผลตอบแทนอยู่ที่ประมาณ 3% ไม่ถึง 4% เราก็ไม่จำเป็นที่ต้องไปปรับปรุงเครื่องจักรเอาเงินที่มีอยู่เนี่ยไปให้เขากู้ก็น่าจะดีกว่านะครับก็คือไว้เทียบกันว่าอัตราผลตอบแทนแผนไหนวิธีไหนถึงจะได้ ผลตอบแทนที่ดีกว่านะครับหรือมาเทียบกับอัตราผลตอบแทนที่พอใจไม่ได้เทียบกับโครงการที่เราตัดสินใจเลือกว่าจะลงโครงการ A หรือโครงการ B แต่ว่าเทียบกับสิ่งที่อยู่ในใจว่าเรากำหนดว่าถ้าเราจะลงทุนอะไรสักอย่างเรามีเงินอยู่ก้อนหนึ่งเนี่ยเราถ้าไปลงทุนปุ๊บเราควรจะมีอัตราผลตอบแทนอย่างน้อยเท่าไหร่นะครับเราก็เทียบว่าถ้าเกิดมันสูงกว่าตรงนี้เราก็คิดว่าน่าลงทุนแต่ถ้ามันต่ำกว่าตรงนี้เราก็อย่าพึ่งดีกว่ารอก่อนไปหาทางอื่นที่มันได้อัตราผลตอบแทนที่สูงขึ้นกว่าเกณฑ์ที่เราตั้งไว้ไออัตราผลตอบแทนอย่างน้อยที่สุดที่เราอยากจะได้เนี่ยเขาเรียกว่า minimum attractive rate of return นะครับ rate of return คืออัตราผลตอบแทนนะครับ rate คืออัตรา return คือผลตอบแทนครับ minimum attractive ก็คือ ค่า ความสนใจที่น้อยที่สุดนะอัตราผลตอบแทนที่น้อยที่สุดที่เราสนใจนะครับ attractive คือเราสนใจที่ดึงดูดนะครับในการลงทุนนั่นเองนะครับคืออัตราผลตอบแทนที่น้อยที่สุดที่เราสนใจหรือ MARR นะครับในวงธุรกิจเนี่ยเขาก็จะมีเกณฑ์ในการตัดสินใจอยู่นะครับแล้วแต่ที่บางที่เขาบอกว่าเป็น MRR ก็คือว่าค่ามาตรฐานดอกเบี้ยเงินกู้ของแบงก์เนี่ยนะครับส่วนใหญ่อยู่ประมาณ 7-8% นะครับบางทีเขาบอกว่าอ๋อถ้าเกิดว่าการลงทุนเขาจะเกิดขึ้นเขาน่าสนใจก็คือว่าเอา MRR ของแบงก์เนี่ย7หรือ 8% เนี่ยบวกอีก5ก็กลายเป็น 12% เขาบอกว่าอ๋อถ้าอย่างนั้นเราจะตัดสินใจลงทุนอะไรก็แล้วแต่เราจะยึดว่าต้องมีอัตราผลตอบแทนอย่างน้อย 12% นะไอตัวนั้นน่ะก็คือว่าเป็น MARR ของสถานประกอบการนั้นนะครับแต่มันไม่จำเป็นต้องเท่ากันนะอย่างเราอาจจะบอกว่าแทนที่จะไปฝากเงินแบงก์ฝากเงินแบงก์ได้ 1% แต่ถ้าเกิดว่ามีการลงทุนอะไรที่ดีกว่า 1% อาจจะได้ 3-4% ไปซื้อหุ้นกู้ไปฝากประกันไว้เราได้ 4-5% เราก็พอใจแล้วอันนั้นคือเป็น minimum attractive rate of return ของตัวเราเองนะครับแต่ละคนก็จะมีเกณฑ์ของแต่ละคนตามความพึงพอใจนะครับ